วันที่ต้องแกล้งเจอโดยบังเอิญ ทุ่งหญ้ายามบ่ายคลี่ตัวออกกว้าง สีเขียวหม่นไหวตามแรงลม เสียงกระดิ่งวัวดังแผ่วๆ คล้ายจังหวะของหัวใจที่พยายามสงบ มาอีกแล้วนะ เสียงพึมพำของพี่ภพหลุดจากปากของเขาเบาๆ ขณะต้อนวัวเข้าชายทุ่ง เขาไม่ต้องเงยหน้ามองก็รู้ว่าร่างเล็กในเสื้อแขนยาวสีครีมที่ยืนอยู่ไม่ไกลคือใคร นุ่นสาวรุ่นน้องข้างบ้าน คนที่เขาเห็นตั้งแต่ยังไว้ผมแกะอยู่ วิ่งเท้าเปล่าตามแม่ไปเกี่ยวข้าว จนวันนี้โตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว พี่ภพเลี้ยงวัวอีกแล้วเหรอคะ เสียงใสๆเอ่ยถามขึ้น ทั้งที่คำตอบมันชัดเจนอยู่ตรงหน้า พี่ภพหัวเราะในลำคอ อืม มันก็ต้องเลี้ยงทุกวันนั่นแหละนุ่น เธอรีบเดินเข้ามาใกล้อีกนิด ใกล้จนเขาได้กลิ่นสบู่อ่อนๆปนกลิ่นแดด ใกล้จนต้องเบือนหน้าหนี กลัวสายตาจะเผลอเผยความรู้สึกที่ไม่ควรจะมี แม่ให้นุ่นเอาน้ำมาให้นะคะ บอกว่าแดดมันแรง เธอยื่นกระติกน้ำให้ มือบางเฉียดโดนมือของเขาเพียงแวบเดียว แต่แค่นั้นหัวใจพี่ภพก็สะดุดแรง ขอบใจนะ เขารับมาพยายามทำเสียงให้เป็นปกติ ทั้งที่ในอกมันร้อนวูบ ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงวัวเคี้ยวหญ้ากับลมที่พัดหญ้าเสียดสีกันไป นุ่นยืนอยู่ข้างเขาไม่ถอยไม่หนี เหมือนตั้งใจมาดูวัว แต่สายตากลับเผลอมองหน้าของเขาบ่อยเกินไป พี่ภพ เธอเรียกเสียงแผ่ว อือฮึ ถ้านุ่นมาช่วยเลี้ยงวัวบ่อยๆ พี่จะว่าอะไรไหมล่ะคะ เขาชะงักไป คำถามธรรมดา แต่ความหมายไม่ธรรมดาเลย พี่ภพมองไกลสุดทุ่ง ก่อนตอบเสียงเบา ราวกับกลัวว่าใครจะได้ยิน ถ้าแค่บังเอิญผ่านมา พี่ก็ไม่ว่าหรอก นุ่นยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้เขารู้ทันทีว่า ต่อจากนี้การเลี้ยงวัวของเขาจะไม่ใช่แค่เรื่องของวัวอีกต่อไป แสงเย็นคล้อยต่ำ ทุ่งหญ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง พี่ภพผูกเชือกวัวกับหลักไม้ใต้ต้นกระถิน ใจของเขาไม่อยู่กับมือสักเท่าไหร่ ตั้งแต่รู้ว่าวันนี้นุ่นจะมาอีก พี่ภพ เสียงเรียกดังขึ้นมาจากด้านหลัง ไม่ต้องหันไปมอง เขาก็รู้ว่าเป็นใคร นุ่นเดินเข้ามาใกล้ ในมือมีถุงผ้าผืนเล็ก แม่ให้เอาข้าวเหนียวกับปลาแดดเดียวมาให้อีกแล้วนะคะ บอกว่าพี่กลับบ้านค่ำทุกวันเลย เขารับมาพยักหน้าให้ ฝากขอบใจแม่ของนุ่นด้วยนะ แต่แทนที่เธอจะกลับ นุ่นกลับนั่งลงบนตอไม้ข้างๆคอกวัว เหมือนที่นัดกันเอาไว้ โดยไม่เคยนัด วันนี้วัวดื้อไหมล่ะคะ เธอเอ่ยถาม ก็เหมือนทุกวันนั่นแหละ พี่ภพตอบ ทั้งที่สายตาเผลอเลื่อนไปมองปลายผมของเธอที่ปลิวตามแรงลม ใกล้ใกล้กว่าทุกวัน เขาขยับตัวเล็กน้อย เว้นระยะ แต่เธอกลับขยับเข้ามาแทน พี่ภพหนาวไหมล่ะคะ นุ่นถามเบาๆ ทั้งๆที่อากาศยังอุ่นอยู่ แต่เขากลับรู้สึกหนาวจริงๆ หนาวตรงอกที่กำลังสั่นไหว ไม่หนาวหรอก เขาตอบเสียงแผ่วเบา นุ่นไม่พูดอะไรต่อ เพียงแต่ยื่นมือมาจับแขนของเขาเบาๆ เหมือนจะพิสูจน์คำพูดนั้น แค่มือเล็กๆ แตะลงมา พี่ภพก็เหมือนถูกไฟลวก นุ่น เขาเรียกชื่อของเธอเสียงต่ำ เธอเงยหน้าขึ้น สบตา แววตานั้นไม่ใช่แววตาของน้องข้างบ้านอีกแล้ว พี่ภพกลัวอะไรล่ะคะ คำถามนั้นเบาแต่ตรงกับหัวใจ เขาหลบตา ถอนหายใจยาวๆ พี่แก่กว่านุ่นตั้ง10 ปี คนจะพูดยังไงกันล่ะ นุ่นยิ้มบางๆ แล้วขยับเข้ามาใกล้อีกนิด ใกล้จนเขาได้ยินเสียงลมหายใจของเธอ แต่นุ่นไม่ได้รักตามปากของผู้คนนะคะ เธอตอบตรงๆไม่อ้อมค้อม นุ่นรักตามหัวใจตัวเอง คำว่ารักทำให้พี่ภพกำมือแน่น เขายกมือขึ้น แต่ไม่กล้าแตะ เหมือนกลัวว่าแค่สัมผัสเดียวทุกอย่างจะพัง ถ้านุ่นเสียใจ พี่จะโทษตัวเองไปทั้งชีวิตนะ เขาพูดเสียงสั่น นุ่นเอื้อมมือมาวางทับมือของเขาอุ่น และมั่นคง งั้นพี่อย่าผลักนุ่นเลยนะคะ แค่เอิ่มอยู่ตรงนี้กับนุ่นก็พอ เขามองมือที่ซ้อนกันก่อนจะยอมปล่อยใจกำมือของเธอไว้แน่นขึ้นอีกนิด ไม่มีจูบ ไม่มีคำสัญญา มีเพียงมือสองคู่ กับหัวใจสองดวงที่ยอมรับกันเงียบๆ ภายใต้เงาหญ้าและคอกวัว และพี่ภพก็รู้ว่าจากวันนี้ไป เขาจะห้ามใจยากขึ้นทุกวัน หมอกบางคลี่ตัวเหนือทุ่งหญ้า แสงเช้ายังไม่ทันพ้นขอบฟ้า พี่ภพต้อนวัวออกจากคอกตั้งแต่ไก่ยังไม่โห่ เวลานี้เป็นเวลาที่เขาไม่ควรจะหวัง แต่หัวใจกลับหวังทุกครั้ง เสียงฝีเท้าเบาๆเหยียบหญ้าเปียกน้ำค้างดังขึ้นด้านหลัง ไม่ต้องหันไปมองเขาก็รู้ว่า มาเช้าอีกแล้วนะนุ่น นุ่นยิ้มในแสงหมอก ใบหน้าของเธอแดงเป็นลูกตำลึงเพราะลมเย็น กลัวพี่ภพหิวนะคะ ก็เลยเอาข้าวต้มมาฝากให้ เธอยื่นปิ่นโตเล็กๆให้เขา มือสั่นนิดหน่อย ไม่รู้ว่าเพราะอากาศหรือเพราะใครกันแน่ พี่ภพรับมา ปลายนิ้วสัมผัสกันเนิ่นนานกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งสองคนชะงักไปพร้อมกัน เงียบแต่หัวใจดัง นุ่นไม่ต้องลำบากมาทุกวันก็ได้นะ เขาพูด ทั้งที่ในใจไม่อยากให้เธอหยุดมาเลยสักวันหนึ่ง แต่นุ่นก็อยากมานะคะ เธอตอบตรงๆ ถ้านุ่นไม่มา พี่ภพก็ต้องอยู่คนเดียวอีก คำพูดนั้นเหมือนมีดคมๆกรีดลงกลางใจของเขา เขาอยู่คนเดียวมาทั้งชีวิต จนกระทั่งมีเธอเดินเข้ามาเงียบๆทุกวัน พี่ภพนั่งลงมาตอไม้ นุ่นก็นั่งลงข้างๆเขา ระยะห่างแค่ช่วงแขน แต่รู้สึกใกล้กว่านั้นมาก ลมเช้าพัดแรงขึ้น นุ่นสะดุ้งเล็กน้อยก่อนที่เขาจะทันคิด มือใหญ่ก็ยกขึ้น ดึงมือของเธอเข้ามาใกล้ แค่เพื่อบังลม แค่เพื่อกันหนาว อย่าขยับ เขาพูดเสียงต่ำ เดี๋ยวลมเข้าคอนะ นุ่นนิ่ง นิ่งจนเขารับรู้ได้ถึงแรงสั่นของร่างเล็กในอ้อมแขน กลิ่นผม กลิ่นสบู่อ่อนๆ กลิ่นตัวสาบสาว ทำให้พี่ภพต้องหลับตาแน่น ใกล้เกินไป ใกล้จนใจของเขาไม่เชื่อฟังเหตุผลอีกแล้ว พี่ภพ ถ้าวันหนึ่งนุ่นไม่ใช่น้อง พี่จะยังดุนุ่นไหมล่ะคะ เขากลืนน้ำลาย คางของเธออยู่ใกล้กับหน้าอกของเขา ใกล้จนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง พี่ไม่เคยดุนุ่นนะ เขาตอบเบาๆ พี่แค่พยายามไม่รักนุ่น นุ่นเงยหน้าขึ้น ดวงตาคู่นั้นใสและจริงจัง แต่นุ่นไม่อยากให้พี่พยายามแล้วนะคะ เขาก้มหน้าลงมาช้าๆ หน้าผากแตะหน้าผาก ลมหายใจประสานกันใกล้จนแทบจะเป็นจูบ แต่เขาก็หยุด หยุดทั้งที่ใจเรียกร้อง พี่ภพยกมือขึ้นลูบผมของนุ่นเบาๆ เหมือนปลอบโยน เหมือนขอโทษ พี่ขอเวลาอีกหน่อยนะ ให้พี่มั่นใจว่าพี่จะดูแลนุ่นได้จริงๆน่ะ นุ่นยิ้มทั้งที่ดวงตาแดง แล้วก็พยักหน้า นุ่นรอได้ค่ะ เพราะนุ่นไม่ได้รักพี่ภพแค่ตอนนี้ เขากอดเธอแน่นขึ้นอีกนิด แน่นพอให้รู้ว่าเขาไม่ได้ถอย แค่กำลังเดินเข้ามาช้าๆ ภายใต้หมอกยามเช้า กับฝูงวัวที่ยืนเคี้ยวหญ้าเงียบๆ หัวใจสองดวงก็ผูกกันแน่นขึ้น โดยไม่ต้องมีใครรู้ ฝนโปรยลงมาไม่หนักมาก เป็นฝนปลายฤดูที่ตกยืดยาว เหมือนตั้งใจให้คนในทุ่งต้องหลบเข้าหากัน พี่ภพต้อนวัวเข้าเพิงไม้เก่าๆ เสื้อเปียกชื้นติดตัว ลมหอบกลิ่นดินโชยเข้ามาไม่ขาดสาย พี่ภพ เสียงเรียกดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน เขาหันไปมอง เห็นนุ่นยืนกางร่มอยู่ไม่ไกลนัก เสื้อบางแนบตัวเพราะน้ำฝน เส้นผมเปียกปกแก้ม มาทำไม ฝนตกน่ะ เขาเดินเข้าไปหาเสียงเข้มกว่าปกติ นุ่นเป็นห่วงนะคะ เธอตอบสั้นๆ กลัวพี่จะไม่สบายด้วย คำว่าเป็นห่วงทำให้พี่ภพถอนหายใจแรงๆ เขาดึงเธอเข้ามาภายใต้ชายคาเพิงไม้ พื้นที่แคบลงทันที เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง เหมือนโลกนี้เหลือเพียงแค่เขากับเธอ คราวหลังไม่ต้องมาหรอกนะ เขาพูด แต่เสียงกลับอ่อนลง ถ้าเปียกและป่วย พี่ก็จะไม่สบายใจเอาได้ นุ่นเงยหน้ามองเขาดวงตาใสฉ่ำเหมือนน้ำฝน พี่ห่วงนุ่นหรือพี่ห่วงคะ คำถามนั้นตรงเกินไป พี่ภพชะงัก มือที่จับข้อมือของเธอแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว อย่าพูดแบบนี้สิ เขาพูดเสียงต่ำ พี่เป็นผู้ชาย นุ่นเป็นผู้หญิง อยู่ใกล้กันมาก มันไม่ดีหรอกนะ แต่แทนที่เธอจะถอยหลัง นุ่นกลับขยับตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนปลายร่มชนไหล่ของเขา ถ้ามันไม่ดี เธอพูดเบาๆใกล้หูของเขา ทำไมพี่ภพถึงไม่ปล่อยล่ะคะ เขาก้มมองเพิ่งรู้ตัวว่ามือใหญ่ยังจับข้อมือเล็กเอาไว้แน่น แน่นเหมือนกลัวเธอหายไปกับสายฝน พี่ภพหลับตาก่อนจะยอมพูดความจริงที่เก็บไว้มานาน พี่ห่วงนะสิ เสียงนั้นสั่น ห่วงจนกลัวตัวเอง นุ่นยิ้มทั้งน้ำตา ยกมืออีกข้าง มาวางไว้บนอกของเขา ตรงตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ หัวใจของพี่ดังมากเลยนะคะ นุ่นกระซิบ นุ่นได้ยินด้วยแหละ ฝนยังคงตก ลมพัดแรงขึ้น แต่เขาไม่รู้สึกหนาวอีกแล้ว พี่ภพยกมือขึ้น เชยคางของเธอเบาๆ นิ้วโป้งลูบแก้มที่เปียกสายฝนอย่างทะนุถนอม ใบหน้าของเธอใกล้ขึ้น ใกล้จนลมหายใจผสมกัน ใกล้จนคำว่าพี่กับน้องไม่มีที่ยืน ริมฝีปากแทบแตะกัน แค่เสี้ยววินาทีเดียว หัวใจของทั้งสองดวงเต้นพร้อมกัน แรงจนเจ็บ แต่เขายังหยุด หยุดทั้งที่ใจร้องขอ พี่ภพกดหน้าผากลงกับหน้าผากของเธอ เสียงแผ่วราวกับคำสาบาน ถ้าพี่ข้ามเส้นไปแล้ว พี่จะไม่ถอยอีกแล้วนะ นุ่นพยักหน้า มือเล็กกำชายเสื้อของเขาแน่น นุ่นไม่เคยอยากให้พี่ถอยเลยนะคะ เขาดึงเธอเข้ามากอดแน่น กอดแน่นท่ามกลางเสียงฝน กอดแบบที่ไม่ใช่แค่ปกป้องจากอากาศ แต่ปกป้องหัวใจที่รักกันแล้ว โดยไม่อาจปฏิเสธ ภายใต้เพิงไม้ข้างคอกวัว ความรักที่แอบซ่อน เริ่มมีน้ำหนักมากพอจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองคน กลางคืนคลี่ตัวลงเหนือทุ่ง มีเพียงแสงจันทร์บางๆ กับเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงม พี่ภพออกมาเช็ควัวอีกรอบ ทั้งที่ปกติไม่เคยทำดึกขนาดนี้ เขารู้ดีว่าไม่ได้ออกมาเพราะวัวอย่างเดียว เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นกระถิน ใกล้คอกวัวใกล้หัวใจของเขาเกินไป นุ่น เขาเรียกเสียงต่ำ เธอหันมายิ้มบางๆ เหมือนรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมา นุ่นคิดว่าพี่ภพจะมา คำพูดนั้นทำให้เขาหยุดยืน หัวใจเหมือนถูกมัดไว้แน่น มันดึกแล้วกลับบ้านเถอะ เขาพูด ทั้งที่เท้าไม่ขยับเข้าหาเธอ แต่ใจก้าวไปแล้ว ถ้านุ่นกลับ เธอถามเบาๆ พี่ภพจะนอนหลับไหมล่ะคะ เขาไม่ตอบ เพราะคำตอบมันชัดเกินไป ลมกลางคืนพัดแรง นุ่นกอดแขนของตัวเองเล็กน้อย พี่ภพเดินเข้าไปหา ถอดเสื้อคลุมออก คลุมไหล่ของเธออย่างเคยชิน เหมือนทำแบบนี้มาทั้งชีวิต เดี๋ยวหนาวน่ะ เขาพูด นุ่นเงยหน้ามองเขา ดวงตาวาวในแสงจันทร์ พี่ภพรู้ไหมคะ เวลาที่พี่ทำแบบนี้ นุ่นไม่รู้ว่าจะเป็นน้องยังไง ประโยคนั้นเหมือนเชือกเส้นสุดท้ายที่ขาดผึง พี่ภพยกมือขึ้น ลูบแก้มของเธอช้าๆ นิ้วสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ถอย พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพี่ยังไงแล้วเหมือนกัน นุ่นขยับเข้ามาใกล้จนอกชนอก หัวใจสองดวงเต้นแรงจนแทบเจ็บ เขาก้มลง ครั้งนี้ไม่หยุด ริมฝีปากแตะกันแผ่วเบา อ่อนโยน เหมือนขออนุญาต เหมือนกลัวเธอจะหายไป แต่นุ่นก็ไม่ถอย มือเล็กจับเสื้อของเขาแน่น ตอบรับจูบนั้นด้วยหัวใจทั้งดวง จูบค่อยๆลึกขึ้น เนิ่นนานขึ้น ลมหายใจประสานกันในความมืด พิภพถอนจูบออกช้าๆ หน้าผากแตะหน้าผาก เสียงแหบพร่า พี่หยุดไม่ได้แล้วนะนุ่น เธอพยักหน้าดวงตาฉ่ำวาว เสียงสั่นไม่แพ้กัน งั้นก็ไม่ต้องหยุดค่ะ เขากอดเธอแน่น แน่นเหมือนจะซึมซับเธอเข้าไปในอก เหมือนกลัวว่าถ้าปล่อยทุกอย่างจะกลายเป็นแค่ความฝัน ภายใต้แสงจันทร์ข้างคอกวัวนั้น ความรักที่แอบซ่อนมานาน กลายเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้อีก ตั้งแต่วินาทีนั้นพิภพรู้ดีว่า ต่อให้ใครจะพูดอะไร ต่อให้โลกจะมองยังไง เขาก็ไม่อาจปล่อยหัวใจดวงนี้ได้อีกแล้ว หลังคืนนั้นไม่มีใครพูดถึงจูบ ไม่มีใครเอ่ยคำสัญญา แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พิภพตื่นเช้ากว่าเดิม ต้อนวัวออกจากทุ่งด้วยหัวใจที่หนักแน่นขึ้น และทุกครั้งที่เงยหน้ามอง เขาจะเห็นนุ่นอยู่ตรงนั้นเสมอ บางวันเธอเอาน้ำมาให้เขา บางวันเอาข้าวห่อผ้ามาวางไว้บนตอไม้ ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องนัด เหมือนหัวใจรู้ทางกันเอง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน แดดเช้าสาดลงบนทุ่ง นุ่นนั่งอยู่ใต้ต้นกระถิน ผมยาวถูกรวบหลวมๆ ปลายผ้าเช็ดหน้าปิดแก้มแดงเพราะแดด พิภพเดินเข้าไป ยื่นมือให้ เธอมองมือของเขาเพียงครู่เดียว ก่อนจะวางมือลงไปโดยไม่ลังเล มือใหญ่กับมือเล็ก จับกันแน่นกลางแจ้ง โดยไม่รู้ตัว นุ่น เขาเรียกเสียงจริงจัง คะ ถ้าใครเห็น เขาเว้นวรรค นุ่นจะลำบากใจไหม เธอมองเขานิ่งก่อนจะบีบมือของเขาแน่นขึ้นอีก ถ้าไม่จับ เธอตอบเสียงมั่น นุ่นจะลำบากกว่านี้นะคะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าเธอคิดไกลเหมือนเขา พิภพดึงเธอเข้ามาใกล้ หลบเข้าไปหลังแนวหญ้าสูง อ้อมแขนของเขาโอบตัวของเธออย่างเคยชิน เหมือนเป็นที่ของเธอมานานแล้ว พี่ไม่ได้รักแบบเล่นๆนะนุ่น เขาพูดช้าๆ ชัดๆ ถ้าวันหนึ่งเรื่องนี้ถึงหูคนอื่น พี่จะเป็นคนออกหน้าเองนะ นุ่นเงยหน้ามองดวงตาฉ่ำวาว นุ่นไม่ต้องการให้พี่ปกป้องนุ่นคนเดียวหรอกค่ะ เธอพูดเบาๆ นุ่นอยากยืนข้างๆกับพี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาก้มลงจูบหน้าผากของเธอแผ่วเบา ไม่เร่าร้อนแต่ลึก ลึกจนสั่นไปทั้งอก งั้นจากนี้ไป เขากระซิบ นุ่นไม่ใช่แค่น้องข้างบ้านของพี่อีกแล้วนะ เธอยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะซบหน้าลงกับอกของเขา หัวใจสองดวงเต้นพร้อมกัน หนักแน่น ไม่รีบร้อนแต่มั่นคง เสียงวัวร้องเบาๆ ลมพัดหญ้าไหว โลกยังหมุนเหมือนเดิม แต่สำหรับเขากับเธอ วันนี้คือวันที่หัวใจเลือกกันแล้ว ข่าวในหมู่บ้านไม่ต้องมีใครประกาศ แค่สายตาก็พูดกันหมดแล้ว เห็นไหมนางนุ่นนี่ไปที่ทุ่งกับไอ้ภพอีกแล้วนะ มันไม่ใช่น้องแล้วมั้งดูสิใกล้กันสักขนาดนั้น คำกระซิบกระซาบพวกนั้นพี่ภพได้ยินทุกคำ เขาไม่ได้โกรธแต่หัวใจหนักแน่นขึ้นทุกครั้งที่หันไปมองนุ่น ที่ยังคงยืนอยู่ข้างๆกับเขา ไม่หลบ ไม่ถอย วันนี้เขาไม่พาวัวไปไกลนัก แค่ชายทุ่งใกล้หมู่บ้าน ใกล้พอให้ใครต่อใครเห็นชัด นุ่นเดินมาหาเขา ในมือก็ถือร่ม ไม่ได้แอบ แค่เดินมาเหมือนคนมีที่ยืน พี่ภพวางเชือกวัวแล้วเดินเข้าไปหาเธอ แน่ใจนะ เขาถามเสียงต่ำ วันนี้อาจไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมหรอกนะ นุ่นมองเขานิ่งก่อนจะยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่ต้องคิด นุ่นไม่เคยอยากกลับไปเป็นคนเดิมเลยค่ะ ตั้งแต่หัวใจเลือกพี่ไปแล้ว เขาพยักหน้าก่อนจะยื่นมือให้ ไม่หลบ ไม่รีบ แค่มือที่ยื่นออกไปตรงๆ นุ่นวางมือลงมากลางแจ้งกลางสายตาของผู้คน เสียงพูดคุยเงียบลง เหมือนทั้งทุ่งหยุดฟัง พี่ภพจับมือของเธอแน่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะภาคภูมิใจ ใครจะมองยังไงพี่ไม่สนหรอก เขาพูดเสียงชัด พี่สนแค่ว่านุ่นจะอยู่กับพี่ เธอพยักหน้าน้ำตาคลอ แต่ยิ้มไม่หาย อยู่ค่ะ อยู่ตรงนี้ ข้างพี่ตลอด เขาดึงเธอเข้ามากอด ไม่หลบสายตาของใครๆ กอดแน่นเหมือนบอกโลกทั้งใบว่า หัวใจดวงนี้มีเจ้าของแล้ว วันนั้นไม่มีใครเข้ามาว่า ไม่มีใครกล้าพูดดังๆ มีแค่สายตากับความจริงที่ทุกคนเห็นตรงกัน เย็นวันนั้นพี่ภพพานุ่นกลับบ้าน ไม่ใช่ในฐานะน้องข้างบ้าน แต่ในฐานะคนที่เขาเลือกจะดูแลทั้งชีวิต ภายใต้แสงตะวันยามเย็น สองมือยังจับกันแน่น แน่นพอจะฝ่าทุกคำพูด ฝ่าทุกสายตา ฝ่าทุกอุปสรรค เพราะหัวใจได้เลือกกันแล้ว และจะไม่ปล่อยมันอีก เช้าวันนั้นแดดอ่อนส่องลงบนทุ่งหญ้า ฝูงวัวเดินเรียงรายกันช้าๆอย่างสงบ เหมือนรู้ว่าวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา พี่ภพยืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้ของตัวเอง เสื้อเชิ้ตสีอ่อน รีดเรียบ สีหน้าเคร่งนิดๆ แต่แววตานิ่งมั่น นุ่นเดินออกมาจากบ้านข้างๆ ในชุดผ้าฝ้ายสีขาวเรียบ ผมยาวถูกรวบหลวมๆ ไม่แต่ง ไม่ประดับ แต่สวยในแบบที่เขารู้จักดีที่สุด สายตาของคนในหมู่บ้านมองมา ไม่มีคำซุบซิบนินทา มีเพียงแค่รอยยิ้มบางๆ กับการพยักหน้าอย่างยอมรับ แม่ของนุ่นเดินออกมา มองทั้งสองคนสลับกันไปมา ก่อนจะพูดเสียงเรียบ แต่แฝงไว้ด้วยความอบอุ่น ถ้าจะรักกันก็รักให้ดี อยู่ให้มันยืนยาว พี่ภพยกมือไหว้เสียงหนักแน่น ผมจะดูแลนุ่นให้ดีที่สุดนะครับ นุ่นยิ้ม น้ำตาคลอ แต่หัวใจเต็มจนล้น บ่ายนั้นพี่ภพพานุ่นไปที่ทุ่งหญ้าที่เดิม คอกวัวหลังเก่า ต้นกระถินต้นเดิม เขาจับมือของเธอไว้แน่นเหมือนวันแรก แต่มั่นคงกว่าหลายเท่า จำได้ไหม เขาเอ่ยถาม ตรงนี้ที่เราไม่กล้าพูดอะไรกัน นุ่นพยักหน้าหัวเราะเบาๆ ตอนนั้นนุ่นคิดว่าพี่จะปล่อยนุ่นไปจริงๆซะแล้ว เขาส่ายหน้ายิ้มอ่อนๆ พี่ก็แค่กำลังเรียนรู้ว่ารักแบบนี้ถึงจะคู่ควรกับนุ่น เขาก้มลงจูบหน้าผากของเธอ ไม่รีบ ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ฝูงวัวเคี้ยวหญ้าเงียบๆ ลมพัดเอื่อยๆ ทุ่งหญ้าสีเขียวทอดยาวสุดสายตา นุ่นซบลงกับอกของเขา ฟังเสียงหัวใจที่คุ้นเคย ต่อจากนี้ เธอพูดเบาๆ พี่จะยังพานุ่นมาเลี้ยงวัวด้วยไหมคะ พี่ภพหัวเราะในลำคอ กอดเธอแน่นขึ้น ไม่ใช่แค่เลี้ยงวัว แต่พี่จะพานุ่นมาใช้ชีวิต ใต้ทุ่งเดียวกัน ฟ้าเดียวกัน หัวใจสองดวงที่เคยแอบรักกัน วันนี้ไม่ต้องแอบอีกแล้ว และความรักที่เริ่มต้นข้างคอกวัว ก็เติบโตอย่างเงียบๆ งดงาม และยืนยาว เหมือนทุ่งหญ้าที่ไม่มีวันหมดสิ้น